โอ้โห เมื่อคืนนี้เอลกลาซิโก้สุดมันเลยนะครับโหทางด้านของบาร์ซ่าได้แชมป์ไปนะครับ สำหรับรายการสเปนิชซูเปอร์คัพที่แข่งที่ซาอุดิอาระเบียนะครับโอ้โหมันจัดนะครับ เจอกันทีไรเนี่ยสุดมันตลอดเลยต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันทีไรมันจริงๆนะครับ โอ้ 3-2 อ่ะบาร์ซ่า10 คนครับยังเอาชนะไปได้ บาร์เซโลนาครับเฉือนชนะเรอัลมาดริดสุดมัน 3-2 ครับแม้เหลือ 10 คนท้ายเกมโดยได้ 2 ประตูจากราฟินญาดาวเตะบราซิเลียนนะครับ แข่งที่จะนั่นสนาม King Abdullah Sports City Stadium ครับเจด้าเนาะบาร์ซ่าก็ถือว่ามาดีเลยช่วงแรกเนี่ยบาร์ซ่าครองบอลเป็นส่วนใหญ่แต่ยังหาช่องเจาะไม่ได้นาทีที่ 14 กลายเป็นราชันชุดขาวมาดริดได้ลุ้นก่อนครับจังหวะโต้กลับเร็วจากกลางสนามวินิซิอุสครับหลุดมาทางซ้ายก่อนควบเข้าเขตโทษแล้วแปลเล็งเสา2นะครับโจนกาเซียล้มตัวตะคุบไปได้ นาทีถัดมาบาซ่าได้เตะมุมทางขวาราฟินญาได้เปิดโค้งมาเสา2ครับเอริกกาเซียขึ้นมงชนหลังของการเบรัสที่กระโดดบล็อกบอลกระดอนออกมานาที 21 ครับอุณหภูมิเริ่มร้อนครับการเรรัสไปเหยียบใส่ลามินยามาลในจังหวะไม่มีบอลผู้เล่นบาซ่าโวยจะเอาใบเหลืองและก็ถกเถียงและก็กวนกับเรอัลมาดริดเล็กน้อยนะครับ บาซ่าตั้งลำครับนาที 26 ครับจากด้านของอเลสซานโดรบราเด้นะครับแตะสั้นคืนหลังให้กับราฟินญากระหน่ำด้วยซ้ายจากริมเส้นเขตโทษนะครับเยื้องทางซ้ายติโบกุตัวเนี่ยทุบออกมาได้ เรอัลมาดริดครับโต้ตอบนาที 32 ด้วยบอลจังหวะเดียวบราเบเด้ครับเปิดจากขวาเข้ากลางให้กับโรดิโก้มงเช็ดขึ้นหน้าไปที่ว่างกอนซาโลกาเซีย speed มาตรงกลางแล้วซัดแถวขอบเขตโทษอะแต่บอลเนี่ยเบาหวิวครับจนกาเซียรับสบายนะครับ นาทีถัดมาเปรดี้ครับหลุดมาทางซ้ายก่อนผ่านเข้ากลางกับเฟรมิโลเปสวิ่งมาซัดด้วยซ้ายข้ามคันไปเยอะบาซ่าหน้าได้สุดๆครับนาที 34 ยามาลเปิดจากขวาเนี่ยทะลุลายให้กับราฟินญาหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษทางซ้ายแต่ราฟินญาแปรเร็วหลุดเสา2อย่างเสียดายครับ โอ้นาทีถัดมาบาซ่าปลดล็อกสำเร็จครับเฟรมิโลเปสเนาะแทงบอลออกทางซ้ายให้กับราฟินญาควบเข้าเขตโทษทางซ้ายชวนมินี่ตามมาช้าไปครับราฟินญาซัดด้วยซ้ายเสียบเสา2แบบเฉียบคมอ่ะผ่านกูตัวแบบตรงตะข่ายบาซ่าออกนำ 1-0 แล้วบาซ่าเนี่ยมาเป็นชุดครับนาที 40 ยามาลแทงตามช่องให้กับเฟรมินหลุดเข้าเขตโทษทางขวาแล้วกดเล็งเสาแรกครับกูตัวปัดออกมาได้นาทีถัดมาเนี่ยยามาลพลิ้วหลบทางกลับขวาแล้วซัดมุมแคบกูตัวยังปัดออกหลังไปได้ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนาที 45+2 มาดริดกลับมาได้จากจังหวะโต้กลับครับกอนซาโลกาเซียถ่ายบอลออกซ้ายให้กับวินิซิอุสกระชากหนีชูกูเด้แล้วตัดจากซ้ายเข้าในแล้วซัดเสียบเสา2นะครับเรอัลมาดริดตีเสมอ 1-1 แต่ดีใจไม่นานครับนาทีถัดมาเปรดี้แทงให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับหลุดเดี่ยวเข้าเขตโทษทางซ้ายก่อนดีดด้วยขวาสวนตัวกูตัวเข้าไปบอลลอยเสียบเสา2บาซ่าออกนำอีกครั้ง 1 แล้วราชานุขามดริดครับโอ้โหเอาคืนทันควันจากลูกเตะมุมฝั่งขวาโรดิโก้เปิดมากลางประตูครับดีนอเซนหม่งชนคานกระดอนมาเข้าทางปืนของกอซาโลกาเซียยิงจังหวะแรกไม่ดีแต่บอลยังเข้าเท้าขวาตวัดยิงชนใต้คานผ่านเส้นประตูสกอร์กลับมาเท่ากัน 2-2 แต่ด้วย3ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ กลับมาบู๊กันต่อครึ่งหลังนาที 51 วินิซิอุสครับลากตัดจากซ้ายเข้าในแล้วยิงยัดเสาแรกโจนกาเซียปัดได้วินิซิอุสจูเนียร์ซ้ำเร็วโด่งข้ามคานอีก3นาทีบาซ่าได้ฟรีคิกหน้าจุดโทษครับ ยิงทางขวานะราฟินญาปั่นข้ามคาน วินิซิอุสยังอันตรายนาที 56 ครับวินิซิอุสลากตัดจากซ้ายเข้าในแล้วสับไกลเล็งเสา2จนกาเซียปัดออกหลังวุดวิด เกมร้อนอีกรอบครับนาที 57 ครับมีใบเหลืองแรกครับอาเซซิโอครับไปหวดเบรดี้ในจังหวะโต้กลับแบบไม่ใกล้เคียงบอลเลยผู้เล่นบาซ่าเรียกร้องจะเอาใบแดงท่ามกลางการโต้เถียงทั้งในและก็นอกสนาม เรอัลมาดริดครับได้ลุ้นนาที 62 จากการประสานของ2แข้งเซมบ้าวินิซิอุสไหลให้กับโรดิโก้ที่อยู่ทางซ้ายเขตโทษแปรเรียกเสา2จนกาเซียรับไว้ได้ บาซ่าทำกันสวยครับนาที 70 กุนเด้ปาดจากขวาเข้ากลางอย่ามาช้าจ่อกลางประตูกูตัวผวาปัดออกมาได้ครับ เอาจนได้ครับนาที 73 เดนิเอลโอโมจ่ายให้กับเฟรานโตเรสจับไม่อยู่แต่มาเข้าทางของราฟินญาแตะเข้าในและสับไกลด้วยขวาบอลแฉลบชัวมินี่เปลี่ยนทางกูตัวถลำไปอีกทางครับบอลลอยเข้ากลางประตูบาซ่านำเป็น 3-2 อีกครั้ง ชาบิโรโซครับทิ้งไพ่ส่งเอ็มบัปเป้ลงเล่นแทนกาเซียนาที 78 โอโมซัดมุมแคบทางซ้ายบอลโด่งออกไปไกล นาทีสุดท้ายครับบาซ่าเหลือ10 คน หลังเฟรงกี้ เดยองครับพุ่งเสียบเอ็มบัปเป้เกือบถึงหัวเข่านะฮะผู้ตัดสินชักใบแดงให้กับทางด้านของเฟรงกี้ เดยองทันทีฮันซิฟริกถอดยามาลแล้วเติมโรนัลด์อาราโฮลงมาช่วยเกมรับ แล้วช่วงทดเจ็บนะครับนาที 90+4 บาซ่าโต้กลับมาคัสแรดฟอร์ดลากมาคนเดียวทางขวาก่อนซัดอุเสาไกลอีกนาทีมาดริดครับต่อบอลในเขตโทษบาซ่านะกูแลผ่านจากซ้ายเข้ากลางการิรัสแปรตรงตัวโจนกาเซีย ช่วงทดเจ็บนาที 90+6 จังหวะต่อเนื่องจากเตะมุมครับเอ็มบัปเป้เปิดจากซ้ายเข้ากลางชอมนี่มงตรงตัวโจนกาเซียอีกครั้งจบเกมครับบาร์เซโลนาชนะเรอัลมาดริดสุดมันจริงๆครับ3-2 ป้องกันแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพไว้ได้แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ 16 มากกว่าทุกทีมนะครับผมโอ้โห สุดๆนะสำหรับทางด้านของ บาร์เซโลนานะครับถือว่าเจอกันทีไรมันตลอดไม่เคยผิดหวังสำหรับบาร์ซ่าแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ หลังเกมครับอารอนโซเนี่ยผิดหวังแต่ภูมิใจแม้เรอัลมาดริดวืดแชมป์ซูเปอร์คัพนะครับชาบิโรโซกุนซือมาดริดครับยอมรับว่าผิดหวังหลังราชานุขามมาดริดพ่ายแพ้กับบาร์ซ่า 2-3 ในนัดชิงชนะเลิศสเปนิชซูเปอร์คัพแต่ยังรู้สึกภูมิใจในตัวลูกทีม เดริโออาร์สรายงานว่าอารอนโซครับได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแพ้ครั้งนี้ว่าเขาผิดหวังแต่ก็ภูมิใจในผลงานของลูกทีมครับบอกว่า มันมีหลายความรู้สึกที่มันเยอะมากด้านหนึ่งก็คือผิดหวังที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แต่ก็ภูมิใจที่ทีมสู้จนถึงนาทีที่สุดเรารู้จนถึงที่สุดเลยแหละและเกมนั้นก็สูสีมากมีช่วงเวลาต่างๆกัน ทีมพยายามอย่างเต็มที่และมันก็ใกล้เคียงมากทีมมีทัศนคติที่ดีมีความมุ่งมั่นอย่างมากผมรู้ว่ามีบางอย่างบางช่วงที่เราต้องตั้งรับโดยไม่มีบอลต้องมีความอดทนควบคุมเกมแล้วก็มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ30 นาทีแรกเราเสียน้อยมากหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในเวลาอันสั้นมากครึ่งหลังเราออกมาเล่นได้ดีทางฝั่งซ้ายโดยมีวินิซิอุสเป็นตัวนำเราเสียประตูจากลูกกระดอนทำให้สกอร์เป็น 3-2 และผมมั่นใจว่าเราจะมีโอกาสตีเสมอแต่เราก็พลาดจุดโทษ ฉะนั้นของอลอนโซเองครับชื่นชมวินิซิอุสจูเนียร์ซึ่งเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของมาดริดในเกมนี้ก็บอกว่า วินิซิอุสเล่นได้ดีมากจนถึงนาทีที่ 85 เขาขอเปลี่ยนตัวเนื่องจากความเหนื่อยล้าและอากาศก็ชื้นมากเขาเสียสมดุลไปบ้างประตูนั้นยอดเยี่ยมมากเขาอันตรายมากในพื้นที่ของตัวเองเราไม่พอใจกับผลงานการแข่งขันแต่เราสามารถมองหาแง่บวกสำหรับฤดูกาลนี้ได้ตอนนี้สิ่งสำคัญสุดก็คือการได้ผู้เล่นกลับมาจากอาการบาดเจ็บอลอนโซยังย้ำว่าการเปลี่ยนตัวเอ็มบัปเป้ลงสนามช้าเกินไปโดยส่งแผนเดิมก็คือจะส่งเอ็มบัปเป้ลงสนามก่อนทีมตามหลัง 2-3 นะครับบอกว่า คิลิยันกำลังจะลงสนามก่อนเราเสียประตูที่ 3 เราต้องการสร้างความได้เปรียบสร้างความอันตรายและใช้ประโยชน์จากเขาในการบุกทะลุทะลวงแนวรับและหาพื้นที่ว่างเขาเปิดโอกาสให้เราในจังหวะที่ช้าไปหน่อยน่าเสียดายที่เราเสียประตูไปแล้วแต่เราต้องการกดดันคู่แข่งด้วยการโจมตีจากเขานะครับ อันนี้คือการเปิดใจของทาง ชาบี อลอนโซนะครับ ก็ถือว่ามันหยดติ่งเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่ามันหยดติ่งเลยทีเดียวครับสำหรับคู่บาร์ซ่ากับมาดริดนะครับ ไม่มีใครยอมใครแต่วันนี้เป็นฝั่งของบาร์เซโลนาที่คว้าแชมป์ไปครอบครองนะครับ คว้าแชมป์ไปครอบครองเนาะก็ถือว่าโอ้โห แลกกันแบบดุเด็ดเผ็ดมันนะครับเจอกันทีไรมันก็ดุเดือดอยู่แล้วนะครับแต่ยกนี้เป็นของบาร์ซ่าที่ได้แชมป์สเปนซุปเปอร์คัพไปปีที่แล้วก็ได้นะ บาร์ซ่าปีที่แล้วก็ได้นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์นะครับก็ถือว่าเริ่มต้นด้วยดี ใส่กันแบบหยดติ่งเนี่ย นะใส่กันยับเลยนะแข้งของมาดริดกับแข้งบาร์ซ่าครับ